เกิดอะไรขึ้นทำไม Bitcoin ยังนิ่งเงียบอยู่อีกนะครับทางที่เอาคอยเนี่ยหลาย ๆ ตัวกลับพุ่งสูงดีดกระจุยกระจายเลยนะทั้ง Metaverse ทั้ง Ethereum ทั้ง Binance เนี่ยนะครับ Bitcoin จะไม่ไปแล้วหรือเปล่า หรือคุณกำลังพลาดอะไร เดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องของ Bitcoin ครับเอาจริงนะผมว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนเป็นสาวก Bitcoin ค่อนข้างใจตุ้มๆต่อมๆนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยทรงๆอยู่มาพักหนึ่งแล้วนะครับในขณะเดียวกันพวกเหรียญ Altcoin ต่างๆ อย่างเช่น Ethereum เองก็ตาม Binance Solana เนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่ง ADA ก็ยังขึ้นนะครับพอมาดูในกราฟของ Bitcoin จะเห็นภาพว่านะครับปลายอาทิตย์นี่นะครับ3อาทิตย์ติดต่อกันแล้วเนาะที่ยังคงนิ่งๆ ทรงๆ อยู่จุดเดิมอยู่จุดประมาณสูงสุดเนี่ยแหละนะครับก็วัดใจไงหลายคนก็บอกว่านี่ไง Double Bottom เนี่ยเตรียมรอลงนะสายแช่งก็แช่งยับเลยครับในทางกลับกันในเหรียญอันดับ2 Ethereum เนี่ยก็ยังเติบโตได้สูงดีนะครับ Solana นี่ all time high เลยนะฮะแม้กระทั่ง Binance นะครับโอ้โหช่วงหลังนี้ก็ฮอตดีดกระจุยเลยนะครับซึ่งทำให้ตอนนี้เนี่ย Bitcoin Dominance เนี่ยนะครับหรือสัดส่วน Bitcoin ต่อเหรียญคริปโตตัวอื่น Altcoin เนี่ยลดลงฮวบเลยนะครับหลายคนก็บอกว่ามาแล้วนะ Altcoin Season มาแล้วนะครับพี่ใหญ่นิ่งเนี่ยตอนนี้ Altcoin ได้พังงาดแล้วครับซึ่งถ้าออกมาดูช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่น่าจับตาอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะครับเพราะมีอุตสาหกรรมหลายๆด้านที่เข้ามาในวงการบล็อกเชนคริปโต DeFi พวกนี้เนี่ยอันดับแรกเลยเนี่ยนะฮะนั่นคือธีมของ Metaverse นั่นเองครับตั้งแต่ที่คุณมาร์คซักเกอร์เบิร์กนะครับมาเปิดตัว Metaverse จั่วหัวซะโพ่งพ่างนี่นะครับก็ทำให้เหรียญบรรดา Metaverse ต่างๆ อย่างเช่น Sandbox นะครับ Decentraland เหรียญ Mana นะพวก Axie Infinity เนี่ยบูมกระฉูดหมดเลยครับซึ่งจะเห็นภาพว่าพวกเหรียญพวกนี้เนี่ยมันได้ประโยชน์เนาะจากธีมโลกที่เปลี่ยนไปจากอุตสาหกรรมที่เข้ามายังโลกบล็อกเชนโลก Decentralized ครับแล้วไม่ใช่แค่นั้นนะครับในเรื่องของ fan token เนี่ยทีมฟุตบอลอย่าง Binance เองก็เริ่มจับมือกับ FC Porto นะครับลาซิโอเนี่ยก็เป็นทีมระดับโลกเนี่ยนะครับจะทำเหรียญ fan token ด้วยนะก็แปลว่าเฮ้ยอุตสาหกรรมที่มีบนโลกเนี่ยนะครับที่เป็นอุตสาหกรรมอย่าง entertainment เอ่ยเกมถูกไหม Metaverse นะครับ fan token ฟุตบอลทีมสโมสรเนี่ยก็ดูที่จะเข้ามาในวัฏจักรของคริปโตเคอเรนซีหรือเทคโนโลยีบล็อกเชนนั่นเองครับซึ่งหากมองในมุมนี้แปลว่าพวกโปรเจกต์ต่างๆนานาเนี่ยเริ่มมีการใช้งานอย่างแพร่หลายมากขึ้นเริ่ม go mass นั่นแหละเริ่มไปเชื่อมโยงกับ ธุรกิจนะครับหรือการเงินโลกปัจจุบันครับโดยเฉพาะทางแบงก์เนี่ยนะฮะแต่ว่านั้นการเงินเนี่ยก็เริ่มที่จะเข้ามาโลก DeFi มากขึ้นครับบางที่ก็ลงทุนบางที่ก็ลงเหรียญบางที่ก็ใช้งานบริการของ DeFi ต่างๆนานาเนาะเห็นภาพว่าเฮ้ยมันเริ่มที่จะเติบโตมากขึ้นค่าแก๊สต่างๆอีกเนี่ยก็เติบโตสูงขึ้นด้วยนะครับ หากมองถอยลงมาเนี่ยคุณจะเห็นภาพว่าในพวก altcoin ต่างๆเนี่ยมันดูเริ่มมี use case มากขึ้น เริ่มมีมุมมองของนักลงทุนหลายคนนะครับที่มองมีมุมมองที่ดีต่อเหรียญอื่นๆ มากขึ้นนอกจาก Bitcoin เช่นคุณ Cathie Wood เองก็ตามนะครับที่เคยบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย Bitcoin อันดับหนึ่งของโลกเขาก็เชื่ออย่างนั้นนะแต่วันนี้เขาเพิ่มสัดส่วนของตัว Ethereum มากขึ้นแล้วนะครับบรรดาแบงก์หลายแบงก์หลายบรรดาสถาบันก็บอกว่า Ethereum เป็นตัวหนึ่งที่สามารถประเมิน productivity ประเมินรายได้ได้คิดเป็น PE คุ้มทุนประเมินได้เลยครับซึ่งก็สนใจนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมัน 1 คือมันมี productivity นะครับ มีการใช้งานอย่างแท้จริงนะครับ2เนี่ยพอเปลี่ยนเป็น proof of stake เนี่ยนะฮะการเกิด deflationary เนี่ยก็จะมีมากขึ้นด้วยครับ และสุดท้ายจะมีแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยนะครับมาสร้างนะพัฒนาบน chain network ของ Ethereum ด้วยก็หมายความว่าเฮ้ยตอนนี้อุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยเริ่มที่เข้ามาทำ Product บริการทั้งด้านการเงิน อุตสาหกรรมอื่นๆ ก็เข้ามาทำนะอาจจะไม่ใช่ของ Ethereum เดียวอาจจะเป็นเรื่องของ VeChain เงี้ยพวก Logistics เนี่ยก็เริ่มมีการพัฒนาโครงการพัฒนาโปรเจกต์บนบล็อกเชนต่างๆเนี่ยก็ว่าการใช้งานจริงๆ เริ่มมานะครับทำให้พวกคริปโตต่างๆเนี่ยตรงนี้เริ่มจะ mainstream มากขึ้น เริ่มแบบมีการเติบโตที่ดีขึ้น แต่ต่างจากบิตคอยช่วงนี้ดูเงียบๆไปเลยครับเพราะด้วยตัวของ Bitcoin เองเนี่ยมันคือเป็นเหมือนสกุลเงินถึงแม้สกุลเงินที่เข้มแข็งที่สุดคงกระพันที่สุดไม่ได้จะอ่อนข้อต่อใครนะครับไม่ได้friendly ต่อทางรัฐบาลหรือพวกการรวมศูนย์ต่างๆนั้นการที่มาปลั๊กนะครับหรือทำงานร่วมกับทางพวกบริษัทอะไรอย่างเงี้ยโลกการเงินเงี้ยก็ดูเป็นไปได้ยากเหมือนใช้งานยากเพราะคือสกุลเงินไงถูกไหมฮะแล้วก็ไม่เอาใครด้วยนะครับทำให้ตอนนี้เงินของสถาบันต่างๆเนี่ยเริ่มไหลนะครับไปทาง DeFi แล้วก็พวก เอาคอยที่เป็น blue chip เนาะอย่างเช่นอะไร Solana BNB นับไหม ADA นี่นับ blue chip ไหมเออน่าจะนับอยู่นะครับติดอันดับ 10 แรกนะแล้วก็ทาง Ethereum อะไรแบบนี้ครับอีกทั้งรายย่อยๆเนี่ยก็ชอบเหรียญเล็กๆ อย่างเงี้ยเอาคอยด้วยเนาะเพราะว่ามันเล็กไงมัน moon ง่ายอย่างชิบงชิบะ meme coin เนี่ยครับรายย่อยก็ค่อนข้างชอบโดนใจนะครับแป๊บเดียว 20% 200%อะไรแบบนี้ ก็ดูเหมือนให้ทิศทางจะไปทางเอาคอยกันมากเหมือนกันครับแต่ในคลิปนี้ไม่ได้บอกว่า Bitcoin ไม่ดีนะจะฝากให้จับตานะครับเพราะว่าอะไร อย่างที่มีคำคมคำคมหนึ่งนะของพี่ต้นฮอเขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยรอราคามันถูกเนี่ยหลายคนจะประเมินมันต่ำครับแต่จะประเมินมันสูงเมื่อราคามันแพงนะวันนี้บิตคอยผมก็มองว่าเป็นช่วงทรงๆเงียบๆเนี่ยนะครับก็เลยมาชวนมองว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเป็นช่วงที่เจ้าเก็บของหรือเปล่า หรือว่ามีทิศทางอะไรที่เราไม่รู้กันแน่ครับมีนักวิเคราะห์หลายคนก็พยายามวิเคราะห์นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ BTC นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยบอกเลยว่ายังมองบวกยังมองไปข้างหน้าอยู่นะครับแต่ระยะสั้นอาจจะมีสภาวะกดดันอย่างเช่นตัวออปชันที่จะหมดอายุในวันที่ 5 ที่ผ่านมานี่ครับหลายคนก็ยังมองว่า Bitcoin ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะฮะแล้วก็ยังคงไปสู่เส้นทางต่อไปคือ 90,000 เหรียญครับจากกราฟจะเห็นภาพว่าต่อให้มันย่อมานะครับต่อมันทรงๆเนี่ยแต่ว่ามันก็ยังอยู่เหนือเส้นสีเขียวแนวรับตรงนี้ครับและซึ่งหากดูภาพใหญ่เนี่ยทิศทางก็ยังโอเคอยู่นะยังดีอยู่เลยนะครับแล้วคุณ กียงจูนะฮะก็เป็นเจ้าของ CryptoQuant นะก็ออกมาบอกว่ามีสัญญาณการเข้าเก็บของวาฬนะครับตอนนี้เนี่ย exchange วาฬ ratio นี่นะครับก็คือวาฬเก็บมากขึ้นเยอะเลยนะเฮ้ยโอ้โหอีทางกลับกันเนี่ย exchange reserve เนี่ยหรือว่าตัว Bitcoin อยู่ในกระดานเทรดก็ลดลง กลับกันเลยนะครับ เราไม่ใช่แค่ทาง CryptoQuant เนี่ยพูดอยู่ฝ่ายเดียวนะฮะ มีอีกบทวิจัยหนึ่งก็บอกด้วยเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเรื่องของปริมาณ Bitcoin นะครับเกิด supply shock นะครับหมายถึงว่ามีปริมาณ supply ที่ลดน้อยลงนะท่ามกลางราคาที่แบบว่าขึ้นตอนนี้เนี่ยนะครับสีฟ้าคือ liquid supply shock นั่นเองครับ และจากการรายงานของ Chainalysis เนี่ยนะครับก็กล่าวว่าตอนนี้นี่ Bitcoin วาฬนะวาฬที่เก็บ Bitcoin ได้ซื้อไป 142,000 Bitcoin ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีเหรียญอยู่ใน address ของวาฬเนี่ยมากกว่า 1,000 BTC แล้วครับ ซึ่งกล่าวในช่วงนี้เป็นช่วงที่วาฬเก็บของติดอันดับ top เลยนะฮะ ซึ่งก็ทำให้ address ของวาฬเนี่ยนะครับก็โตติดอันดับ top ด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ โอ้ยแปลว่าอะไรช่วงนี้เก็บของอยู่หรือเปล่าครับ เก็บมันจะเสร็จสักทีครับ หากมองดูภาพรวมนี่นะครับมีการเก็บของของวาฬถูกไหมฮะ แล้วก็ความเซ็กซี่ของข่าวอะไรต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับบิตคอยน์เนี่ยดูจะเงียบเชียบเลยนะครับ แถมราคาก็ยัง sideway เนาะถึงแม้จะอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างดี แต่มันก็ไม่ได้ดึงดูดไม่เซ็กซี่เหมือนพวก fan token เหมือนพวก DeFi Metaverse อะไรพวกนี้นี่นะครับ แต่จะให้จับตาเนี่ยตอนนี้เนี่ยเรื่องของ Bitcoin ETF ที่เป็นแบบของ Spot นะ เป็นตัวที่แท้จริงเนี่ยกำลังจะมาแล้วนะครับ ล่าสุดนี่นะครับทาง GBTC นะครับก็คือ Bitcoin Grayscale Trust Grayscale Bitcoin Trust นะครับกำลังยื่นเสนอนะครับจะแปลงตัว Trust ของตัวเองเนี่ยนะครับให้กลายเป็น ETF ด้วยครับ ซึ่งเขาได้ทำการส่งให้กลตตรวจสอบแล้วนะครับ แล้วก็จะรู้ผลวันที่ 24 ธันวาที่จะถึงนี้ก็อีกประมาณเดือนหนึ่งเนาะ ความจริงนะ Bitcoin Trust เนี่ยนะครับเขาก็มีการเก็บ BTC ที่เป็นรูปแบบอยู่แล้ว เพราะเขาเป็น Trust ที่เก็บ BTC อยู่แล้วถูกไหมฮะแบบว่าถ้าจะเปลี่ยนตัวเองจาก Trust เนี่ยเป็น ETF เนี่ยให้คนที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้นเนี่ยนะครับอาจจะดูเป็นไปได้แล้วกันเนาะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่มี Bitcoin ETF มาจะเป็นแบบของ future นะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยก็ซื้อตามกระดาษสัญญานุพันธ์ต่างๆ มันตรวจสอบง่ายยังจัดเก็บที่โอเคก็ดูออกง่ายอยู่แล้วเนี่ย แต่ว่าพอเป็น spot เนี่ยมันคนละโครงสร้างกันเลยการจัดเก็บการรักษาความปลอดภัยผู้กระจายอำนาจมันเปลี่ยนใหม่หมดเลยนั้น Grayscale ผู้มีประสบการณ์ด้าน ETF อยู่แล้วแต่ด้านโทษทีด้านการเก็บ Bitcoin อยู่แล้วเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็น ETF โดยง่ายก็ได้ครับ ซึ่งที่บอก Bitcoin เป็นเหมือนสกุลเงินที่มีความเข้มแข็งสูงสุดนะครับคนที่รับความสนใจกับมันเนี่ยอาจจะเป็นนักลงทุนรายใหญ่ เช่นกองทุนเข้ามาซื้อ ETF อีกอันนึงเนี่ยคือเรื่องของระดับประเทศนะครับหมายความว่ารายย่อยอาจจะไม่ค่อยสนใจกันแล้วก็ได้นะครับแต่ว่าประเทศเนี่ยสนใจตามเป็นมาอย่างเช่นเอลซัลวาดอร์ที่เราเห็นภาพกันก่อนหน้านี้ใช่ไหมแล้วมีหลายประเทศที่กำลังจะเดินเข้ามานะครับดูเอลซัลวาดอร์เป็นตัวอย่างแล้วก็เดินเข้ามาเช่นบราซิลนะครับเช่นปารากวัยต่างๆนานาครับและล่าสุดครับทางนิวยอร์กซิตี้นะครับทางเทศมนตรีเขาเนี่ยนิวยอร์กและไมอามี่ก็บอกแล้วว่าเฮ้ยเขานะจะรับ เงินเดือนเป็นบิตคอยน์นั่นเองครับพร้อมที่จะผลักดันคริปโตเคอเรนซีนะครับและทำให้เมืองของเขาเนี่ยกลายเป็นศูนย์กลางของคริปโตอีกด้วยครับเขามองว่าคริปโตเคอเรนซีเป็นอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างใหญ่นะครับและสามารถทำให้ทางไมอามี่หรือนิวยอร์กเนี่ยกลายเป็นเหมือนซิลิคอนวัลเลย์ในมุมของคริปโตเคอเรนซีได้อีกด้วยครับและล่าสุดนะครับทางนายกเทศมนตรีของทางเมืองแทมปาเบรัฐฟลอริดาเนี่ยนะครับ ก็ยังประกาศรับเป็น Bitcoin ด้วยนะครับหมายความว่าเฮ้ย ภาพหรือมุมมองของ Bitcoin เนี่ยตอนนี้เนี่ยมันเริ่มต่างจากเดิมนะอย่างที่เราบอกว่าการเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นความมั่นใจความเชื่อด้วยนะครับพอลองเปรียบเทียบสิครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยเอาแค่ปีที่แล้วเลยเนี่ย Bitcoin ในมุมมองคนหลายคนกับตอนนี้ต่างไปโดยสิ้นเชิงนะหลายคนก็มอง Bitcoin เป็น scam เป็นลูกโซ่อะไรพวกนี้นี่นะครับแต่วันนี้เนี่ยทิศทางจะดูต่างไปมีประเทศที่รองรับนะครับเทศมนตรีสส ผู้ว่าอะไรเนี่ยก็เริ่มจะรับ Bitcoin เป็นเงินเดือนแล้วพร้อมจะตั้งประเทศตัวเองหรือแม้กระทั่งรัฐตัวเองเนี่ยเป็นรัฐของ Bitcoin หรือคริปโตแล้วครับซึ่งคุณเห็นภาพว่าความเชื่อพวกนี้เนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนแปลงไปภายในแค่ไม่กี่เดือนเองจากเมื่อก่อนเนี่ยแล้วมันก็ดูดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับนั้นพอมีคนเชื่อมากเนี่ยนะครับพอถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยมันจะพลิกเลยครับจาก Bitcoin ที่เป็นเหมือนอะไรก็ไม่รู้แต่เป็นเหมือนสิ่งที่เป็น reserve currency จะเป็นสิ่งที่คนวิ่งเข้าหานะครับถ้ามัน mass มีภาพจำ Bitcoin ใหม่ที่ดีขึ้นกว่านี้อีกนิดหนึ่งเนี่ยเงินเนี่ยจะมาลงมากขึ้นแค่ไหนเป็นสถาบันยักษ์ใหญ่นะครับและที่สำคัญนะครับนั่นคือพอระดับบิ๊กๆอย่างประเทศอย่างพวกรัฐมาเล่นแล้วเนี่ยเขาต้องทำการ educate ผู้คนของเขาด้วยนะครับอย่างเช่นเอลซัลวาดอร์เนี่ยนะครับก็ทำการให้ความรู้นะการศึกษาเกี่ยวกับ Bitcoin ในประเทศด้วยนะให้นักเรียนเนี่ยเรียนเรื่อง Bitcoin นะสำหรับผมอันนี้โคตร cool โคตรเจ๋งเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกกับการเงินคือการเรียนรู้เนาะอย่างเราเนี่ยก็จะเรียนว่าการเงินต้องออมเงินต้องซื้อประกันซื้อ LTF RMF อะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าเราถูกสั่งสอนเรื่องของระบบการเงินไงและระบบพวกนี้เนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกับการศึกษาเกี่ยวเนื่องกับการแบบความเชื่อมั่นอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เชื่อมั่นว่าเงินสดดีที่สุดเนาะแต่ความจริงจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบได้นะครับแต่ว่าถ้ามีคนมาให้ความรู้เรื่อง Bitcoin เนี่ยผมว่าประชาชนจะมีความเข้าใจในการเลือกทรัพย์สินที่ตัวเองมั่นใจได้มากขึ้นครับและประเทศหลายประเทศเนี่ยที่ผลักดันนะเช่นรัฐบางรัฐเนี่ยการ educate ผู้คนก็จะมากขึ้นคนรุ่นใหม่จะโตมาด้วยกับ education ของ Bitcoin ที่เป็นของจริงนะครับไม่ใช่แบบว่าโดนกาว่าลวงโลกสแกมโดนว่าด่าเข้าใจผิดๆแต่เป็นความรู้จริงๆทำให้เขาเนี่ยอาจจะมีมุมมองในการถือทรัพย์สิน hedging ความเสี่ยงของค่าเงินได้อีกแบบหนึ่งเหมือนที่เรารู้ว่าทองคำเนี่ยการเงินเฟ้อได้ดีเนี่ยถ้าเขาได้รู้ว่า Bitcoin มันก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็นกระจายความเสี่ยงล่ะ เด็กที่โตมาจะลงทุนในรูปแบบไหนมากขึ้นอันนี้ก็น่าสนใจครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องของคริปโตเรื่องของ Bitcoin ระดับประเทศเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลานะครับมันต้องค่อยๆคุยกันอาจจะไม่เร็วซิ่งเหมือนโปรเจกต์พวก fan token NFT อะไรอย่างเงี้ยนั่นก็ต้องรอนะแต่ถ้ามาคราวนี้เนี่ย Bitcoin อาจจะกลายเป็น mass จริงๆก็ได้อยากให้จับตาตรงนี้ไว้แล้วก็เชียร์กันอยู่นะครับขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะครับมาสรุปคลิปนี้กันดีกว่าคุณรับความรู้อะไรบ้างครับในคลิปนี้ชวนพูดชวนคุยเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของตลาดคริปโตโดยรวมนะว่าเอาคอช่วงนี้มาแรงจริงๆมาแรงในแบบว่าพี่ใหญ่นิ่งเลยนะครับโอ้โหเหรียญอื่น Solana แม้ทั้ง Binance Ethereum เนี่ยก็ all time high กันเป็นว่าเล่นนะครับแต่ Binance ยังไม่ all time high นะแต่ว่าดีดมากในช่วงหลังนะครับเพราะว่าธีมโลกเนี่ยและเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยเริ่มที่เข้ามาในบล็อกเชนมากขึ้นครับเช่น Metaverse ต่างๆทำให้ Sandbox เหรียญมานาอะไร บูมกระฉูดเลยนะครับหรือแม้ทั้งโปรเจกต์ DeFi หรือการเงินใหม่ๆเข้ามาลงทุนเนี่ยนะครับทำโปรเจกต์ต่างๆ NFT ศิลปะเฮ้ยมันก็ดูเหมือนจะผลักดันตลาดคริปโตไปด้วยกันได้ว่าคริปโตเนี่ยไม่ใช่แบบของ scam ซื้อเพื่อเก็งกำไรแล้วแต่มันมี productivity มันมีผลตอบแทนมันตอบโจทย์อุตสาหกรรมได้มากมายเลยครับอีกทั้งมุมมองของนักลงทุนเนี่ยเริ่มที่จะเปลี่ยนไปมากขึ้นนะครับว่าเมื่อก่อน Bitcoin แล้วเดี๋ยวนี้เริ่มพิจารณา Ethereum มากขึ้น เพราะว่าอาจจะวัดผลง่ายมี productivity มี application มา on นะครับมีการเติบโตของอุตสาหกรรมที่มันดูวัดผลมีการ burn อะไรเงี้ยเกิด deflationary อะไรเงี้ยก็ดูที่แบบสนใจพวกโปรเจกต์อื่นๆ มากขึ้น เปิดกว้างมากขึ้นนั่นเองครับและจริง Bitcoin เนี่ยดูซึมดูแย่ไปไหม Bitcoin กำลังเล่นเกมที่ใหญ่กว่านั้นคือเล่นเกมระดับประเทศระดับรัฐต่างๆนานานะครับที่กำลังผลักดันเรื่องของกฎหมาย regulator อยู่ด้วยความที่เป็นพี่ใหญ่เป็นสกุลเงินเนี่ยมันมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะเรื่องของความมั่นคงการเงินของประเทศถูกไหมฮะแต่มันจะต่างจากพวกคริปโตตัวอื่นหรือ DeFi ที่สามารถปลักกับสถาบันการเงินหรือโลกดั้งเดิมได้เลยเพื่อสร้าง productivity ใหม่แต่ Bitcoin มันคือสกุลเงินที่เข้มแข็งและไม่สนใจใคร บางครั้งมันอาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวนี้นะครับ แต่เริ่มเห็นแล้วที่ดีขึ้นนะครับหลังจากพวกสสต่างๆ หรือทางผู้นำรัฐต่างๆ เริ่มที่จะรับตัวเองเป็น Bitcoin แล้วพร้อมจะ educate ผู้คนด้วยนะ ก็จับตาดูว่าถ้าวันนี้เนี่ยตัว ETF จาก Grayscale เนี่ยนะที่เปลี่ยนจาก Trust เป็น ETF เนี่ยจะดึงเม็ดเงินได้มากแค่ไหนสำหรับผมผมคิดว่าน่าสนใจมากๆในทิศทางต่อไปนั่นเองครับ ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะฮะและใครอยากฟังข้อรู้ข้อมูลเกี่ยวกับ Cryptocurrency DeFi Ethereum ต่างๆนานา NFT ก็พอมีบ้างนะครับ ก็ต่อชิกห้องเรียนวงในครั้งนี้ได้เลย จะมี Insider Talk มาคุยด้วยนะล่าสุดคุยเรื่องเว็บ 3.0 นะครับ เรื่องของตัว altcoin ต่างๆ อยากให้ติดตามแล้วเห็นภาพว่ามันมีโอกาสมากมายสำหรับคุณเช่นเดียวกันครับ ขอบคุณทุกคนนะเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.